ทีมนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นกลุ่มเล็กๆเพิ่งค้นพบภาพสลักนาสกาใหม่ๆมากมาย เผื่อใครยังไม่รู้ เส้นนาสกาคือภาพสลักขนาดใหญ่ที่สลักเป็นรูปคน สัตว์ และพืช ลงบนที่ราบอันแห้งแล้งอันกว้างใหญ่ทางตอนใต้ของเปรู ภาพสลักส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมนาสกาโบราณเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน เดิมที นักวิทยาศาสตร์ค้นพบลวดลายหลายร้อยแบบ ตั้งแต่เส้นเรียบง่ายและรูปทรงเรขาคณิต บางแบบตรงจนดูเหมือนวาดด้วยไม้บรรทัด ไปจนถึงภาพวาดขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด ลวดลายที่โด่งดังที่สุดคือรูปลิง แมงมุม และรูปมนุษย์หน้าตาเป็นมิตรที่รู้จักกันในชื่อนักบินอวกาศ บางรูปยาวถึง 183 เมตร ด้วยเหตุนี้จึงสามารถชื่นชมได้อย่างเต็มที่จากบนท้องฟ้าเท่านั้น เหมือนภาพจิตรกรรมฝาผนังบนพื้นดินใกล้เมืองนาชกา ยังมีสนามบินเล็กๆอีกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ใช้เพื่อให้นักท่องเที่ยวบินผ่านภาพสัญลักษณ์เหล่านี้ เพื่อชมได้อย่างเต็มที่ น่าเสียดายที่คุณไม่สามารถมองเห็นภาพเหล่านี้ได้จากเที่ยวบินพาณิชย์ทั่วไป เพราะอยู่สูงเกินไป แต่สนามบินใกล้เคียงแห่งนี้มีเครื่องบินขนาดเล็กให้บริการ มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ที่คนโบราณสามารถวาดภาพสัญลักษณ์เหล่านี้ได้อย่างสวยงามตั้งแต่แรก พวกเขาไม่มีโดรนหรือเครื่องบิน แม้แต่เครื่องมือชั้นยอดก็ไม่มี มันผ่านมาหลายพันปีแล้ว พวกเขาใช้วิธีการที่เรียบง่ายแต่ชาญฉลาดมาก ขั้นแรก พวกเขาจะลอกชั้นหินสีเข้มที่ผุกร่อนออก แล้วเผยให้เห็นดินที่อ่อนกว่าด้านล่าง ดินเหนียวสีอ่อนจะโดดเด่นตัดกับพื้นดินที่เข้มกว่า ด้วยการเคลียร์หินหนาประมาณ 12-15 นิ้ว พวกเขาจึงสามารถสร้างเส้นที่ตัดกันอย่างชัดเจนได้ ทะเลทรายนี้แห้งแล้งมาก และดินเหนียวมีส่วนผสมที่ช่วยป้องกันไม่ให้เส้นเหล่านั้นถูกพัดปลิวไปตามลมหรือถูกชะล้างไปกับฝน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกมันยังคงอยู่ที่นั่นมาหลายพันปี แม้จะมีลมและสภาพอากาศแบบต่างๆก็ตาม เพื่อให้แน่ใจว่าภาพสัญลักษณ์จะสวยงดงามและแม่นยำ พวกเขาอาจใช้เครื่องมือสำรวจพื้นฐาน เช่นเชือกและหลักไม้ เพื่อช่วยนำทางการออกแบบ พวกเขาจะวางหลักลงบนพื้นเพื่อทำเครื่องหมายจุดต่างๆบนเส้น โดยใช้เชือกขึงระหว่างหลักเพื่อรักษาเส้นตรง หรือสร้างเส้นโค้งที่สมบูรณ์แบบ เทคนิคนี้คล้ายคลึงกับวิธีที่สถาปนิกสมัยใหม่ใช้ระบบกริด และคล้ายกับสิ่งที่ผู้คนทำเพื่อสร้างวงกลมพืชนอกโลกอันโด่งดังในไร่ข้าวโพด ดังนั้น พวกเขาน่าจะร่างภาพขนาดเล็กลงบนพื้นก่อน แล้วจึงใช้เป็นพิมพ์เขียวเพื่อขยายภาพวาดของพวกเขาให้ใหญ่โตอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน และเมื่อไม่นานมานี้ มีการค้นพบภาพสลักลึกลับเหล่านี้เพิ่มอีก 300 ภาพภายในเวลาเพียง 6 เดือน ปกติแล้ว นักวิทยาศาสตร์ต้องกรองภาพถ่ายดาวเทียม เดิน หรือบินข้ามพื้นที่กว้างใหญ่เพื่อศึกษาภาพสลักเหล่านี้ ซึ่งมันยากเหลือเกิน แต่ตอนนี้เรามี AI แล้ว โดรนบินสูงเหนือทะเลทราย สร้างภาพมากมายจากทุกมุม แล้วส่งไปยังแบบจำลองการเรียนรู้เชิงลึก ระบบ AI สามารถสแกนข้อมูลจำนวนมากได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที และสามารถตรวจจับรูปแบบที่มนุษย์อาจมองข้ามไปได้ และสัญลักษณ์ที่ AI ค้นพบนั้นพิเศษยิ่งกว่าที่เราเคยรู้จักมาก่อน ภาพสัญลักษณ์เหล่านี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก แต่มันคือสิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่าภาพสัญลักษณ์แบบนูนต่ำ พวกมันมีขนาดเล็กและมองเห็นได้ยากกว่า แม้จะมองเห็นได้ชัดเจนก็ตาม นอกจากนี้ ภาพสัญลักษณ์ขนาดใหญ่มักจะเป็นรูปสัตว์ แต่ภาพสัญลักษณ์แบบนูนต่ำเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นรูปมนุษย์และสัตว์เลี้ยง ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งในนั้นคือมนุษย์ยาว 5 เมตร ที่ถือกระบองไว้ในมือขวา นอกจากนี้ยังมีปลาตัวหนึ่งที่อ้าปากกว้างราวกับกำลังหายใจหอบ ตัวนี้ยาวประมาณ 18 เมตร ทอดยาวไปทั่วพื้นทะเลทราย และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ นกที่มีขาสองข้างที่ยาวและน่าทึ่ง โดยแต่ละขามีความยาว 78 เมตร นกเหล่านี้มีความพิเศษมาก เพราะถูกระบุชนิดผิดมาเป็นเวลานาน บัดนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้การวิเคราะห์ทางปักษีวิทยาเพื่อจำแนกประเภทสัตว์เหล่านี้ใหม่ และปรากฏว่าภาพวาดเหล่านั้นเป็นภาพจากนกจากดินแดนอันห่างไกล มีภาพสัญลักษณ์หนึ่งที่ตอนแรกดูเหมือนนกฮัมมิงเบิร์ดธรรมดาธรรมดา แต่เมื่อพิจารณาอย่างใกล้ชิด โดยเปรียบเทียบกับรูปร่างปากนก ลวดลายปีก และหาง ดูเหมือนว่านกฮัมมิงเบิร์ดตัวนี้จะไม่ใช่นกฮัมมิงเบิร์ดทั่วไปเลย มันคือนกฤาษีซึ่งเป็นนกฮัมมิงเบิร์ดกลุ่มย่อยที่มีถิ่นกำเนิดในป่าห่างไกลจากทะเลทราย พวกมันมีจะงอยปากเรียวยาวและขนหางที่โดดเด่น อีกเรื่องที่น่าประหลาดใจคือ ภาพวาดที่เคยถูกติดป้ายไว้ว่าแค่นกจริงๆ แต่ปรากฏว่ามันคือนกกระทุง ซึ่งเป็นสัตว์ชายฝั่งที่พบได้ทั่วไปตามชายฝั่งของเปรู ไม่ใช่ในทะเลทราย นกกระทุงที่มีปีกกว้างและจะงอยปากแหลมคม มักเป็นสัญลักษณ์ของท้องทะเลและอาหาร บางทีสัตว์ชนิดนี้อาจเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวนาสกา คำถามคือ ชาวนาสการู้จักนกเหล่านี้ได้ยังไง สิ่งมีชีวิตจากป่าดงดิบชื้นอันอุดมสมบูรณ์ทางตอนเหนือของเปรู หรือจากชายฝั่ง ทำอะไรในทะเลทรายอันโหดร้ายทางตอนใต้ และทำไมพวกเขาจึงตัดสินใจสกัดมันลงดิน ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องราวที่ซับซ้อนเบื้องหลังเส้นนัชกามากกว่าที่เราคิดไว้มาก คำถามหนึ่งที่นักโบราณคดีสงสัยมานานหลายทศวรรษคือ อักษรภาพเหล่านี้หมายถึงอะไรกันแน่ นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นมีไอเดียนี้อยู่ การจะอ่านสัญลักษณ์เหล่านี้ในสมัยก่อน คุณต้องเดินตามเส้นทางโบราณจริงๆ จะเห็นรูปร่างเลือนรางอยู่ใต้ฝ่าเท้า ราวกับว่าชาวนัชกาออกแบบอักษรภาพเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ค้นพบได้ด้วยการเดินเท้า เพื่อสัมผัสประสบการณ์เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ประกอบกับความจริงที่ว่าสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากท้องฟ้าเท่านั้น จึงเดาได้ว่าเส้นนัชกาอาจเป็นเหมือนการแสวงบุญอันศักดิ์สิทธิ์ บางทีความคิดนั้นอาจเป็นเพียงเทพเจ้าเบื้องบนเท่านั้นที่สามารถมองเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ ในขณะที่มนุษย์ต้องเดินไปตามเส้นทางเพื่อทำความเข้าใจความหมาย เส้นเหล่านี้กระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่ประมาณ 388 ตารางกิโลเมตรของนัชกาปัมปา ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงที่เส้นเหล่านี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางทางจิตวิญญาณสู่คาอัวชี ซึ่งเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมที่ยังคงปรากฏให้เห็นอยู่ไกลๆ ในปัจจุบันคาอัวชีมีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออารยธรรมนัสกาโบราณ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสังคม มีแนวโน้มสูงว่าที่นี่เป็นสถานที่ทางศาสนา และการแสวงบุญในช่วงศตวรรษแรกของยุคนัชกา ซึ่งเป็นช่วงที่วัฒนธรรมนัชการุ่งเรืองสูงสุด เมืองโบราณอื่นๆล้วนเป็นศูนย์กลางของชีวิตประจำวันที่คึกคัก แต่เมืองกาโอชีนั้นมีความพิเศษเฉพาะตัว ผู้คนไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นอย่างถาวร พวกเขาเดินทางจากที่อื่นๆทั้งหมดเพื่อเข้าร่วมงานสำคัญต่างๆ แสวงหาความเชื่อมโยง ความเข้าใจ และจิตวิญญาณ เมืองกาโอชีประกอบด้วยเนินดินอโดบีขนาดใหญ่และจัตุรัส ชาวบ้านมารวมตัวกันที่นี่เพื่อประกอบพิธีกรรมและถวายเครื่องบูชา อาคารที่ใหญ่ที่สุดคือวิหารใหญ่ เป็นพีระมิดขั้นบันไดอันน่าทึ่ง ดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษสำหรับชาวนัสกา เพราะเต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆ เช่นสิ่งทอ เครื่องปั้นดินเผา หัวถ้วยรางวัล ซึ่งเป็นสิ่งของที่มักเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและการบูชายัญ เนื่องจากเมืองกาอูชีไม่ได้อยู่ไกลจากเส้นนัชกามากนัก ทั้งสองจึงน่าจะมีความเชื่อมโยงกัน อาจเป็นเส้นทางแสวงบุญ หรือสัญลักษณ์ในพิธีกรรม แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้ ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเส้นทางหรือสัญลักษณ์ แต่ชาวนัสกากำลังพยายามสื่อสารข้อความอะไรผ่านภาพวาดเหล่านี้กันแน่ ภาพวาดเหล่านี้อาจบอกเล่าเรื่องราวอันน่าทึ่ง ทำเครื่องหมายสถานที่สำคัญบางแห่ง หรือแม้กระทั่งเป็นแผนที่จิตวิญญาณเพื่อนำทางผู้คนที่ตามมาภายหลังก็ได้ นอกจากนี้ ความหมายของสัญลักษณ์ยังอาจขึ้นอยู่กับการจัดเรียงและรูปแบบอีกด้วย ปัจจุบันมีภาพสัญลักษณ์มากกว่า 700 ภาพที่ถูกเปิดเผยออกมา แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ AI ในการปฏิวัติวงการโบราณคดี ยกตัวอย่างเช่น มีการแข่งขันที่กำลังดำเนินอยู่ที่เรียกว่า Vesuvius Challenge แนวคิดนี้คือการช่วยถอดรหัสม้วนหนังสือโรมันโบราณจากเมืองเฮคิวเลเนียม ซึ่งถูกเผาเป็นถ่านระหว่างการปะทุครั้งใหญ่ของภูเขาไฟวีซูเวียสในปีคศ 79 ม้วนหนังสือเหล่านี้เปราะบางเกินกว่าจะสัมผัสได้จริง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นความท้าทายมาหลายศตวรรษ แต่วิธีการใหม่ของ AI ที่ใช้คือ การแกะแบบเสมือนจริง พวกมันจะสแกนภายในม้วนหนังสือโดยไม่ทำให้ม้วนหนังสือเสียหาย และตรวจจับหมึกที่ทำจากคาร์บอน ซึ่งซีดจางไปนานแล้วด้วยตาเปล่า มีความก้าวหน้าอย่างมากแล้ว นักศึกษาอายุ 21 ปีคนหนึ่งสามารถเปิดเผยคำแรกจากม้วนกระดาษนี้ได้สำเร็จ พาไพรัส ซึ่งแปลว่าสีม่วงในภาษากรีกโบราณ การแข่งขันครั้งนี้มีรางวัลใหญ่ เงินรางวัลหลายแสนดอลลาร์สำหรับความก้าวหน้าในอนาคต ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความพยายามเล็กๆ น้อยๆของนักวิทยาศาสตร์ และพวกเขามุ่งมั่นที่จะไขปริศนาทั้งหมดให้ได้
54,000 ปีที่แล้ว มีกลุ่มคนที่น่าสนใจกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำ มีพ่อ ลูกสาว และสมาชิกอีก 2-3 คน ที่เป็นญาติสนิทของพวกเขา และที่เจ๋งก็คือ พวกเขาเป็นครอบครัวนีแอนเดอร์ทัลกลุ่มแรกที่เรารู้จัก นักวิทยาศาสตร์ศึกษา DNA โบราณจากฟันและกระดูก เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสังคมมนุษย์ยุคแรก และงานวิจัยนี้แสดงให้เห็นสิ่งที่น่าสนใจ พวกเขาอาจอาศัยอยู่ในถ้ำเหล่านี้พร้อมๆกัน มีมนุษย์นีแอนเดอร์ทัล 11 คนที่อาศัยอยู่ด้วยกันในถ้ำแห่งหนึ่ง และอีก 2 คนจากถ้ำอื่น ซึ่งอยู่ในละแวกนั้น มีทั้งหมด 13 คน ผู้ใหญ่ 8 คนและเด็ก 5 คน นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบเครื่องมือหิน และกระดูกสัตว์ร่วมกับ DNA ของพวกเขาด้วย นีแอนเดอร์ทัลเป็นญาติของมนุษย์โบราณที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด กะโหลกของพวกเขายาวและแบน ถ้าคุณเปรียบเทียบกับกะโหลกของโฮโมเซเปียนที่มีลักษณะเป็นทรงกลมมากกว่า พวกเขายังมีโหนกคิ้วที่โดดเด่นเหนือดวงตาด้วย คุณจดจำใบหน้าของพวกเขาได้ง่ายมาก โดยมีส่วนกลางของใบหน้ายื่นออกมา และยังมีจมูกที่ใหญ่และกว้างด้วย บางคนเชื่อว่าจมูกของพวกเขาเป็นวิธีการปรับตัว ให้เข้ากับการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เย็นและแห้ง เมื่อรูจมูกใหญ่ขึ้น อากาศที่คุณหายใจก็จะชุ่มชื้นและอุ่นขึ้น พวกเขาไม่มีคางที่ชัดเจนเหมือนพวกเรา นอกจากนี้รอยขีดข่วนบนฟันหน้ายังบอกเราว่านีแอนเดอร์ทัลใช้พวกมันเป็นตัวช่วยในการเตรียมอาหาร และทำงานกับวัสดุที่พวกเขาใช้ ร่างกายของพวกเขาแข็งแรงและบึกบึน ไหล่และสะโพกกว้าง ความสูงเฉลี่ยของพวกเขาคือ 5 ถึง 5.7 ฟุต และมีน้ำหนัก 140 ถึง 180 ปอนด์ รูปร่างที่ล่ำสันด้วยแขนท่อนล่าง และกระดูกขาส่วนล่างสั้นๆ ทำให้มีพื้นที่ผิวหนังน้อยลง ทำให้พวกเขาทนความหนาวเย็นได้ดีขึ้น อายุขัยของพวกเขาคือประมาณ 30 ปี แต่บางคนก็มีอายุมากกว่านั้น นีแอนเดอร์ทัลอาศัยอยู่ในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งปัจจุบันคือยุโรปและเอเชียมานานกว่า 350,000 ปี พวกเขาหายตัวไปเมื่อประมาณ 40,000 ปีก่อน ซึ่งเป็นเวลาที่เราพบร่องรอยของโฮโมเซเปียนในยุโรป ครอบครัวของพวกเขาเป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกันตั้งแต่ 10 ถึง 20 คน ซึ่งถือว่าน้อยกว่าจำนวนประชากรในชุมชนมนุษย์ในสมัยโบราณอย่างมาก มันเหมือนเป็นการลดจำนวนลงและใกล้จะสูญพันธุ์ มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลเหล่านี้อาศัยอยู่ในถ้ำภายในชุมชนเล็กๆ แต่พวกเขาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว พวกเขาพึ่งพากันและกันเพื่อความอยู่รอด พวกเขาดูแลกัน โดยเฉพาะคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ นอกจากนี้ถ้ำของพวกเขาไม่ได้ล้าหลังอย่างที่เราคิด ตัวอย่างเช่น พวกเขามีหลุมใกล้กับเตาไฟ และพวกเขาอาจใช้มันเพื่อทำความร้อน นอกจากนี้พวกเขายังจัดพื้นที่ของตนด้วย พวกเขามีพื้นที่นอน บางส่วนของถ้ำสำหรับทิ้งขยะ และพื้นที่สำหรับทำเครื่องมือหินและเตรียมอาหาร พวกเขาจะเดินทางผ่านหุบเขาแม่น้ำเพื่อจับเหยื่อ เช่นควายไบซัน แพะภูเขา ม้า และสัตว์อื่นๆ พวกเขามีทักษะในการวางแผน การศึกษาบางชิ้นแสดงให้เห็นว่า พวกเขารู้รูปแบบการอพยพของกวางเรนเดียร์ พวกเขาจะวางแผนจับเหยื่อตามที่คาดการไว้ ว่าเหยื่อจะเคลื่อนที่ไปที่ไหน หนึ่งในสัตว์ตัวใหญ่ที่สุดที่พวกเขาล่าคือแมมมอธขนยาว คุณรู้จักมัน มันคือญาติของช้างสมัยใหม่ที่มีขนยาวทั้งตัว และมีน้ำหนักมากถึง 12,000 ปอนด์ ซึ่งสูญพันธุ์ไปนานแล้ว และการศึกษาพบว่าแมมมอธขนยาวและมนุษย์เนียนเดอร์ทัลมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกัน มันไม่น่าแปลกใจเลยถ้าคุณลองคิดดู ทั้งสองสายพันธุ์พัฒนามาจากบรรพบุรุษชาวแอฟริกัน ก่อนที่พวกมันจะปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่หนาวเย็นของยูเรเชียในช่วงยุคน้ำแข็ง พวกมันจึงต้องเจอกับสภาวะที่คล้ายกัน และสูญพันธุ์ไปพร้อมๆกัน พวกเขายังใช้หินเพื่อสร้างเครื่องมือ คล้ายกับเครื่องมือที่มนุษย์ยุคแรกใช้ เช่นเครื่องขูดและใบมีดที่ทำจากสะเก็ดหิน เครื่องมือที่นักวิทยาศาสตร์พบในถ้ำทั้งสองแห่งที่พวกเขาศึกษานั้นถูกสร้างขึ้นโดยใช้วัตถุชนิดเดียวกัน นั่นหมายความว่าพวกเขาอาจพบปะกัน และมีปฏิสัมพันธ์กันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง จนถึงศตวรรษที่ 20 หลายคนคิดว่ามนุษย์เนียนเดอร์ทัลแตกต่างจากมนุษย์สมัยใหม่อย่างมาก เมื่อพิจารณาจากพันธุกรรม ลักษณะทางกายภาพ และพฤติกรรมของพวกเขา แต่การค้นพบซากฟอสซิลของชาวยูเรเชียนเมื่อเร็วๆนี้ที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี แสดงให้เห็นว่าบางคนเหมือนกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เนียนเดอร์ทัลอาศัยอยู่ก่อน และระหว่างยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย ในสถานที่อันเลวร้ายที่สุดที่มนุษย์เคยอาศัยอยู่ นอกจากเครื่องมือและการจับสัตว์แล้ว พวกเขายังเก็บพืชจากรอบๆพื้นที่ของพวกเขาด้วย พวกเขามักจะกินผักปรุงสุกบ่อยๆ ความสามารถในการมีชีวิตอยู่นับหมื่นปี ในช่วงยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย เป็นตัวอย่างที่ดีว่ามนุษย์สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เกือบทุกรูปแบบ มนุษย์เนียนเดอร์ทัลสร้างศิลปะในถ้ำที่เก่าแก่ที่สุด นักวิทยาศาสตร์สำรวจถ้ำในสเปน3แห่งที่พวกเขาอาศัยอยู่ และทั้งหมดมีภาพวาดจุด สัตว์ และสัญลักษณ์ทางเรขาคณิตสีดำและสีแดง พร้อมด้วยรอยมือ ลายฉลุด้วยมือ และการแกะสลัก ภาพวาดเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อกว่า 60,000 ปีก่อน นับตั้งแต่โฮโมเซเปียนมาถึงยุโรป 20,000 ปีหลังจากนั้น เราสรุปได้ว่าเนียนเดอร์ทัลเป็นมนุษย์เพียงสายพันธุ์เดียวในทวีปในขณะนั้น ดังนั้นพวกเขาต้องเป็นผู้สร้างงานศิลปะชิ้นนี้ นอกจากนี้ถ้ำเหล่านี้ยังอยู่ห่างกัน 435 ไมล์ ดังนั้นมนุษย์เนียนเดอร์ทัลจึงรู้จักเรื่องนี้อย่างกว้างขวาง เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นประเพณีที่มีมายาวนาน พวกเขายังสนใจเรื่องแฟชั่นด้วย พวกเขาทำเครื่องประดับด้วยตัวเอง บางส่วนมาจากกรงเล็บนกอินทรีตัวอย่างที่เก่าแก่ที่สุดที่เราพบมีอายุเกือบ 130,000 ปี พวกเขามักจะใช้เม็ดสีเพื่อตกแต่งตามร่างกาย นอกจากนี้โฮโมเซเปียนไม่ใช่สายพันธุ์เดียวที่ใช้ไฟ นักวิจัยศึกษาเตาผิงมากกว่า 140 แห่งทั่วยุโรป และพบว่ามนุษย์เนียนเดอร์ทัลใช้ไฟมานานแล้วเช่นกัน ร่องรอยเหล่านี้รวมถึงถ่าน กระดูกที่ถูกไฟไหม้ และสิ่งประดิษฐ์จากหินที่ถูกทำให้ร้อน มนุษย์เนียนเดอร์ทัลใช้ไฟในการปรุงอาหารและทำเครื่องมือ พวกเขาจะติดท่อนไม้เข้ากับก้อนหินด้วยยางไม้ ซึ่งจะเหมือนกาวธรรมชาติ เนื่องจากการเผาเปลือกต้นเบิร์ชเป็นวิธีเดียวที่จะได้ของเหลวเหนียวๆนี้มา เนียนเดอร์ทัลจึงต้องควบคุมไฟได้ คนส่วนใหญ่จินตนาการว่าเนียนเดอร์ทัลอาจจะมีเสียงฮึดฮัด แต่นั่นไม่เป็นความจริง พวกเขามีเสียงไม่เหมือนเราด้วย หน้าอกที่ใหญ่ ท่าทางและรูปร่างของลำคอ อาจทำให้พวกเขามีเสียงดัง และแหลมสูงกว่าเสียงของมนุษย์ทั่วไป พวกเขาอาจจะไม่มีภาษาที่ซับซ้อนเหมือนเรา แต่พวกเขาสามารถใช้คำพูดที่ซับซ้อนได้ เพราะมีกระดูกไฮออยด์เป็นกระดูกชิ้นเล็กๆ ที่เราก็มีอยู่ในลำคอ และคอยควบคุมโคนลิ้นของเรา มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราออกเสียงได้แบบทุกวันนี้ พวกเขาคล้ายกับเรามากกว่าที่เราคิด บางคนเชื่อว่าพวกเขาถึงกับสร้างเรือ เพื่อให้สามารถข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้ แต่ไม่ใช่ว่ามนุษย์เนียนเดอร์ทัลอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่ง สูญพันธุ์และมนุษย์ยุคใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น ดูเหมือนกลุ่มเหล่านี้เคยพบกันเมื่อประมาณ 100,000 ปีที่แล้ว ในคาบสมุทรอาหรับหรือตะวันออกกลาง นั่นคือตอนที่มนุษย์ยุคใหม่กลุ่มแรกๆย้ายมาจากแอฟริกา นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ DNA ของผู้หญิงเนียนเดอร์ทัลคนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่เมื่อ 50,000 ปีก่อน และรวมถึงพันธุกรรมจากมนุษย์ยุคใหม่ด้วย ลักษณะบางอย่างที่เรามี เช่นสีผิวและสีผม อารมณ์ และรูปแบบการนอนหลับ เชื่อมโยงกับปริมาณแสงแดดที่เราได้รับ เนียนเดอร์ทัลอยู่ในยุโรปและเอเชียเป็นเวลานาน ก่อนที่มนุษย์สมัยใหม่จะมาถึงที่นั่น พวกเขาจึงคุ้นเคยกับแสงแดดน้อยกว่า เมื่อเทียบกับมนุษย์ที่มาจากแอฟริกา เนียนเดอร์ทัลมีลักษณะที่แตกต่าง เนื่องจากได้รับแสงแดดน้อย และลักษณะเหล่านี้ก็ส่งต่อไปยังลูกหลาน เมื่อพวกเขามีลูกกับมนุษย์สมัยใหม่ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ลักษณะบางอย่างที่มนุษย์สมัยใหม่มีในปัจจุบัน ได้รับอิทธิพลมาจากยีนเนียนเดอร์ทัล ตัวอย่างเช่น คนที่ชอบนอนดึกมักจะมียีนเนียนเดอร์ทัล นอกจากนี้ประมาณ 1% ของมนุษย์เนียนเดอร์ทัลมี